มื้อนี้พาพี่พาน้องครับพร้อมบ่าวโจครับมากินซอยจุเด้อพี่น้องเด้อซอยต่อนใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องเนื้อแดงๆขาวๆอู้ยขาวๆปานนั้นพี่น้องเคยเห็นกินแตะกุ้งคักเห็นแตะกุ้งขาวๆ
<laughs> เป็นอีหยังเนี่ยมันไปกดอีหยังล่ะบัดนี้
อืม อืม
กีบพันตับอยู่ใส่บ่30กีบพวกนี้
อืม สวัสดีครับมิตรหมอแฟนแฟนผู้ติดตาม FC สู้หม่องสุบอนครับเอามื้อนี้ครับพี่น้องพร้อมบ่าวโจแล้วครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
เอาบ่าวโจครับมื้อนี้ลูกบ่ได้มานำเด้อพี่น้อง <laughs> พร้อมภรรยาบ่ได้มานำครับมื้อนี้พาพี่พาน้องครับพร้อมบ่าวโจครับมากินซอยจุเด้อพี่น้องเด้อซอยต่อนใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องเนื้อแดงๆขาวๆอู้ยขาวๆปานนั้นพี่น้องเคยเห็นกินแตะกุ้งคักเห็นแตะกุ้งขาวๆเนื้อสดๆครับแดงๆงามๆพี่น้องพร้อมตับหวานนะพี่น้องทางพี่ มาเด้อครับแฟนครับสู่หมองสู่บอลครับมื้อนี้มากินซอยจุน้ำกันครับมื้อนี้ ซอยจุเนื้อสดๆเนื้องามครับพี่น้องมื้อนี้ เอา <laughs> บ่แฟนขาดคำมาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่มาพี่น้อง
เอามาเอาเลยพ่อโจ
จำไหม จำไหม
เดี๋ยวจำจักเล็กจักน้อยก่อน
โอ้ยแล้วเบิ่งเพิ่นเต้น
นี่เด้อกล้องเขาว่าโจ
ครับ
เอาจำจักเล็กจักน้อยกันพี่น้อง อุ้ยตอนไหน
คุณอีพ่อ
คักขนาดเลยพี่น้อง
อีพ่อกำลังกิน
เหนียวตุยตุย มาเด้อกินซอยจุ ซอยจุซอยจุพร้อมผักครับพี่น้อง อ่ะจำ
ยิ้มก่อน
เอาเลย
ครับเอาบ๊ายบายก่อนลูก
มาเด้อคุณแม่สมพรครับมากินซอยจุน้ำกันครับ
เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้พันกัดค่ำมากเลยพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆนะครับตอนนี้ไง
เรื่องเพิ่นเฮ็ด ว้า
ผมแก้วคมๆครับหน่อยสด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 เลยพี่น้องเลย
ย บ๊ายบายเก่งเก่งคนเก่ง เอา <laughs> เป็นอีหยังเนี่ยมันไปกดอีหยังล่ะบัดนี้
โอ้
คนบ๊ายบายถูก
เป็นรสชาติ
บอกให้บ๊ายบายบ๊ายบาย
กลมกล่อม
ผักเม็กเลยพี่น้องเนี่ย ให้กินมาผักเม็ก
ไอ้คุยจำไป
จำแล้ว ตอนครับ แก้วขุนๆครับ สดน้ำแก้วพร้อมเห็นว่าเขาท่าที่บ้าโจ
เข้าท่าอยู่ครับ
แดงใจไว้
เห็นไหมยิงฝ่า
งาม
เขาขาวอวบๆจังไดไอ้ปุ้ย
กูกินจำ สินงามครับพี่น้อง พ่อยดี สินหัวหน่อยครับ เพิ่งเนี่ยแต่ละตอนพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อน ตุ่มปูด ตุ่มปูดพี่น้อง เอาขวดติดอากลากบัดนี้ ลูกโดด นุ่มพี่น้อง สิ้นกับสิ้นเจน้อยเหมือนเดิมครับ โอ้
ตับหวานครับ
ตับหวานเดี๋ยว <coughs> กินมาหยานพี่น้องหยานได้กินบ่ปากนะ ตอน นี้งาม หลุมปูดนะไม่สอนนะข้าวโจ โอ้ ขมลำพี่น้อง ปวดแก้ว เออ สุ่มคอพี่น้องเลย มาเลยครับ จุเนื้อน้ำกันครับมื้อนี้เนื้อสดๆ เนื้อสดๆเนื้องามครับ นี่เนาะถ้าได้น้ำท่วมมาเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นไงคือเขาบอกปากว่าจริง ลูกชายโทรมาครับ
ลูกชายหล้าโทรมา
ลูกชายโทรว่าเป็นหรอว่า ลูกชายคือลูกสาวเนี่ยโทรมาหัน
<laughs> ลูกสาวใหญ่
เอ้ยคนบ่ค่อยปากครับร้านแม่มันสิน หากินเก่งครับพี่น้อง
นี่หน้ามัน
บริฟ้า หวานในเลยพี่น้อง โอ้ จัดเลยพี่น้อง มาได้กินพริก
ผู้กินตับนะ
น่าจะเกี่ยวกันเถอะ มาแท้ละ
ว่าได้เขียว แต่แม่มันกินคือมักตับกะแท้ ไปหาขอซื้อใส่ก็บ่ บ่ขาย เพราะว่าโลละพันก็สิซื้ออยู่ติดต่อมาทางพี่น้อง ก็สิส่งไปรษณีย์
ช่วงเคยเรียก
ส่งคือสิ
มื้อเดียวฮอด
จะมาสิมา
โอ้ตอนนี้แม่
บ้านเฮากันเนี่ย
เต้นดึกๆๆๆเลย
นั่นเดียว
เนี่ย
พันกันกับอันนั้นหยังสิคักเด้
เอ้ยพันคำเขานี่แหล้ว
พันตับ
เออ30 กีบพันตับอยู่ไสบ่30 กีบบ่มี อันเพิ่นว่าอยู่เลาะๆร้อยเอ็ดว่าปีนี่สารคามในโตเมืองก็สิแล่นไปเอาอยู่เด้
มีแต่ตับ
คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าคันผู้ใดอยู่ใกล้รอๆนี่ขายอยู่ เอาตับมาเอาเลยจังซี้ แม่มันกินว่าซั่น
เนี่ย
เฝ้าไป
ไปวันนี้แจ้ง
โทร
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาบอกไปทันที
ฝากตัวไว้ก่อน
เอาตับเด้
เพิ่นผู้อื่นมันก็อยากได้ตับกันเนาะเพิ่นซื้อซีนเนาะ
แม่นอยู่หาเที่ยเพิ่นอยากกัน โอ้ยเดี๋ยวตนแต่ บัดใดก็บ่ได้กินนะ <laughs> มาเอาเด้อหาเที่ยวางสิ
มายืนเบานี่ยืนเบาตับเลยโจย
บ่ บ่เป่าได้กินพอแห้งแล้วล่ะ ไรเนี่ย มาตั้งโฮมให้ซื่อดอก
มาเด้อพออิด แซ่บๆน้ำเบาครับ ปุ๋ยเด้อพี่น้องสุขุสุขคนล่ะครับ
เอิ้นอันพี่หญิงนำแหน่
มาเด้อครับพี่หญิงกินซอยจุน้ำกันครับเรามักบ่ ซอยจุ
เราว่าเห็นกินข้าวกิน
บ่สำบายก็ให้สวงให้เศร้าเด้อครับ บ่ได้เบิ่งบ่าวปุ้ยก็ให้ร่ำร่ำร่ำรวยๆสวยวันสวยคืน
โจบ่มีผู้เอิ้นติล่ะ
เอิ้นเจ้าเมียนั่นล่ะเด้อ
เนี่ยสิกินบ่ได้ กินได้แต่กุ้งมัน
พ่อเฒ่ามักบ่พ่อเฒ่า
มักอยู่ครับ
เอิ้นเลาแม่นเนาะ
เอิ้นลามากินนำนะ ปะโถลูกเขยกูสิกินแนวดีบ่เอิ้นกล้าบ่เอิ้นพ่อเฒ่าบ่ว่า
มาเด้อพ่อติ
มาเด้อครับพ่อตัว
มาเด้อพ่อเทิง แม่สมแล้วกินบ่ ได้กินล่ะพี่น้อง
ไอ้หนุ่ยเรากินบ่
30 กีบกินอยู่ครับ
แฟนคลับว่าปีครับพี่น้อง
เราออกแดดไปแดดปะ แดดว่าพี่น้องย่านพี่น้องเดี๋ยวก็เห็น
นี่เลยครับขึ้นไปหนึ่งเขาไม้ห้องจีโจ
เขามาบัด
เออนั่นละมันยังเอ็นไง
ว่าแงนเห็นใหญ่แน่นั่นเขาเย็น เย็นใหญ่น่ะ
มาบัดมันเกิน
เขามาบัด
มันยังปุดปุดดี
ลืมมาเขาอะมาบางทีสาม
ตอนไง
เอาเลยโจ
ตอนนี้
บ่ต้องพันแม่ล่ะเอาลงไปจุ่มเลย ยังสั่นล่ะหลานก็บอกง่ายคัก
บัก อยากนำกับว่าเลย ทำตาถ่วงนะแต่มานางเผาตับยืนเผาตับ
บ่แม่นอันกั้งห่มให้เอา
มันก็โจกินพักดีครับ
เห็นบ่นั่นเห็นบ่แต่เราออกสิมันแดดวะ ย่านพี่น้องรู้เห็น
เอา โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับ แฟนครับสู่หม่องสู่บอนครับ
แดด
ผมพูดเลย
แก้วรายการเนี่ยพี่น้อง
กินรวดไป
มาเด้อเสียไง แซ่บๆกันครับ
เป็นแม่กีนะ
มาเด้อไอ้ไม่ตี ซอไม่ตีพันกบเราว่ะ มาเด้อไอ้ครับแฟนครับตะโดนในเล่า ขายลูกกบดีบ่เนาะ
ลูกกบเรามื้อนั้นมันนอกหน้ามันจังได๋บ่ ตามกระแส
น้ำท่วม น้ำท่วมกบเล่าสิ เพื่อได้ลูกกบก็ติดต่อซอไม่ตีพันกบเด้อพี่น้องเลย เรามีกบหน่อยกบใหญ่ ผมมีแต่กบใส่ผมมีแต่กบใส่ใหม่แล้วว่ะ เพื่อได้ใส่กรอกแซ่บๆครับ ไอเสียใหญ่ได้อพี่น้อง <coughs> ผู้ใดได้แก้วปลาร้าบองครับพอหน่อยซอยเดิมครับโอ้ยจัดให้มีหมดส่วนสุอย่างพี่น้อง สมัมไอ้นี่ ปลาแดกปุกละร้อยพี่น้อง จังซี่เลย ที่ใส่ตำหุงติดมือสามมือก็บ่ออกพี่น้องนุ่งคักนุ่งไง แซ่บครับ ทีมงานญาติต้อนปลาแดกกันมาปลาแดกกันเลย โอ้ยเหลือแต่ข้าวคั่วพี่น้องข้างล่างพุ่นน่ะแขนโจโก้เด้ ซอยจุ๊ครับ
ลมปูดเลย
ผู้ใดว่าสำบายครับเอาช่วงให้เจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย สุขุสุขคนครับ
สวยแก้วบางสิ้นร้านมันน่ะ งุ้มให้จัง
ยอดกอกแซ่บเลยลืมกินหอยอดกอกพี่น้อง เอาลืมเห็นพักละ
ช่วย สวยแก้วนะตู้อื่นไปอย่างเงี้ย
ห่วยมันไหลสิสิ้นหมดมันก็ไหลลงเรื่อยๆนั่นแหล้วได้กินมีซีนคำไว้นะพี่น้องเนาะ
งุ้มไปทางหลาน เดี๋ยวมาถึง
ร้านมือยาวอยู่แล้ว ครับ ว่าแล้วก็ลืมปลาแดกพอหน่อยไว้เลยพี่น้อง
ปลาแห้งก็มีเด้อปลาแห้งหลายแล้วเด้อบัดนี้แผงละ100พี่น้อง
ไปแฮะ ไปแหงก็มีปลาวงก็มีพี่น้อง สีอะไรมางาม
ตอนนี้ไหม
เอาเลยโจ้นั่นละ มันพันกันอุ่มส่วนกันลงท้องจัง
เอาหมด
เอาหมดพะเนาะ โจ้ตอนนี้งาม สีงามเลยพี่น้อง สี แน่นอนนี่แหละ เห็นตัวมันแล้วเด้อพี่น้องแต่พ่อกล้าไปซื้อดู <coughs> นี่เบ้าโจตอนนี้งาม โอ้ยผู้ใดซอยคือแน่นอนนะวะ ซ้ำแต่ละเม็ดวัดเอารถเว้ย พออิดมาเด้อครับกินน้ำลูกน้ำเต้าครับ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ฟักเด้อพอ <laughs> อิดไว้แขวบ่ดี ฟักมุนๆ พอว่าฟักดีเว้ย พอใช้เพียงนี่ไหม
เอาเลยครับ
กินมาจ่อ ว่า เสียงนก กินไปน้ำครับฟังเสียงนกไปน้ำพี่น้องโอ้ยแขนโยโกเลยแก้ว บ้า ไหลดีค่ะ คุยเอาข้างหลัง
ตอนนี้ไหม
หาตางสี่วันเมื่อกินสิ่งดิบพี่น้องเลย ลองสวดลงมือเสาโจไปกินจูเนื้อน้ำลายวะ มาแต่เพิ่นได้แก้มันพี่น้องเลย
โอ้เผ็ดดีเว้ย
หัวออกหอนข้อว่ามัน เนื้อลิ้นฟ้าพี่น้อง ลืมหมด ไม่ต้องจง ก็พ่อเทียสมย้อนเนาะเท่านั้น <laughs> ก็มึง หาเบาตัว เอาผัก เต็งซีนไว้สันดอกว่า เอาหมดเด้อบ่หมดจะออก นี่พี่น้องเอ้ยคุยคืนไม่ได้เขาขัวกับเพีย
มาละตอน
เอาหน้าว่าหัน
อะไรบ่
ไว้มึงนี่กันได้พี่น้องมันอิ่ม
ซอยหลานตัว
เอา
เอา
ก็มึงทันแล้ว
อันสุดท้าย
อันสุดท้าย
เดไปเดมาอยู่
มันอิ่มไม่ทันแล้วพี่น้อง มันแหลกนำเอา
มันเหมือนอันเดียวนั่น
เอาตัว เออจันได้ไหม โอ้มันนี่ถึงใจครับพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่ครับ ซอยจุ๊ครับพี่น้องสิ่นใหญ่ๆตอนใหญ่ๆครับสิ่นสดๆสิ่นงามๆครับ ปลาดอกสิ่นมันเส้นมันเส้นสิ่นงัวน้อยครับพี่น้อง หรือว่าสิ่นงัวไทยบ้านเฮาเอิ้น สำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องอารำรวยสุขุสุขคนครับผู้ใดเบิ่งบ่าวปุ้ยจุ๊ผักก็ขอให้สวยวันสวยขึ้น โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาไกลสุขุสุขคนนะครับ ร่ำรวยครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
จิ้ว พี่น้องเอ้ยเมาปุ๋ยขอขันรายการจากข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกินข้าวไร้สารกันบูด 100% เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มือต่อมือพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละ70 บาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้าแอดไลน์แอดพ่อน้อย123มีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมไปเด้อครับ